สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้มาพบกับช่อง Little D O เช่นเดิมนะคะ วันนี้เป็นวันเสาร์หยุด เป็นวันหยุดของแม่ๆ แล้วก็เป็นวันอาจจะเป็นวันหยุดที่ทุกคนรอคอยมานะคะ ของพนักงานบริษัทอย่างเรา นะคะ หลังจากที่ทำงานบ้านเสร็จนะคะ ช่วงบ่ายประมาณบ่ายสองโมงนะคะ ก็เลยพาอดี ออกไปซื้อนมนะคะ แถวบ้าน ก่อนอื่นเลยพ่อๆก็ขับรถไปซื้อของที่ร้านขายส่งแถวอ้อมน้อยนะคะ ปรากฏว่าสินค้าหมดค่ะ อดีอดเลย นมไม่มีกิน ก็เลยพาแม่ๆไปซื้อกล้วยทอดอัมพวาแถวปตท.ด่านช้างก่อนนะคะ หลังจากนั้นก็พานางแวะซื้อนมในเซเว่นเพื่อให้นางกินประทัง ประทังท้องไปก่อนนะคะ แล้วค่อยมาซื้อใหม่ หลังจากนั้นก็พาการหาร้านส้มตำกินนะคะ พอๆก็ขับรถเข้ามาในสายห้า เจอร้านนี้เลย ชายทุ่งตำแหลก เอาชื่อน่ากินนะคะ เอาแวะนะคะ เผื่อจะเป็นร้านประจำได้นะคะ ร้านนี้นะคะ บรรยากาศก็โอเคใช้ได้ ตำป่าอร่อยนะคะ อันนี้ก็คือเป็นความเห็นของ โอเอง เป็นความคิดเห็นส่วนบุคคลนะคะ
สำหรับเมนูที่ทานในวันนี้ก็มีตำป่า มีขนมจีน ต้มแซ่บกระดูกหมู ตำข้าวโพด แล้วก็ไส้ย่างค่ะ
อากาศวันนี้ร้อนมากนะคะ น้ำแข็งในถังไม่ถึงสิบนาที หายไปในพริบตา ส่วนอดีตนะคะ วันนี้ก็ทานขนมจีนเช่นเคยนะคะ ขนมจีนเปล่าๆนะคะ นางก็กินได้ไม่เยอะหรอกค่ะ ตามประสานาง หลังจากกินเสร็จนะคะ นางก็มีอาการเริ่มง่วงมาแล้วค่ะ นางก็จะพยายามทำตัวไม่ให้ตัวเองนั้นหลับนะคะ เดินนู่นเดินนี่ทำนู่นทำนี่ บางครั้งก็ เต้นตามเพลงของทางร้านด้วยนะคะ แล้วก็เนี่ยค่ะ เดินเล่นนู่นนี่นั่นจนกว่าพ่อกับแม่กินอาหารเสร็จนะคะ ค่อยได้กลับบ้าน พอกลับถึงบ้านนะคะ พ่อๆก็จัดน้ำแข็งใสให้คนละถ้วยจ้า สำหรับวันนี้นะคะ แม่ๆขอขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ